นี้เป็นต้นไป ขอให้มีโชคมีลาภหันซ้ายก็ขอให้เงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวล ให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
อืม อืม เดี๋ยวยัง
ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปขอให้สุขภาพแข็งแรง
เอ อบอกให้ขับดูดู
แข่งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
ขับดูดูก็แล้วเลย ได้ เออ มันก็ค่อยไปละ
เจ้ามีโชคมีลาภจริงๆนะ
เอามั่นใจซื่อจะถอยหลัง
โอ้ยสมพรเลย
ถูให้แล้ว
อ้าว
มีโชคจริงๆนะ อะไรนะ
เราไปแนวนี้แหละเห็นจักรยานไปจังที่แหละ
อะไร
สองเหรอ
สงสัยอยู่หันแหละ
สอง
เออ อันนี้แหละ
ย่าอยากเปลี่ยนรูปโปรรูปวอลเปเปอร์ไหมคะ
สองห้า ฮะ
อยากเปลี่ยนรูปวอลเปเปอร์เป็นรูปไหนคะ
อ่ะลูกดูซิว่าสองอะไรลูก
เอา เอารูปปูปริจิตก็ได้
ลูกสองอะไร
สองศูนย์ สองศูนย์นะคะ
อ่ะแล้วแต่นะคะ
อืม อืม
ก็
โอเค
ขอให้
สา
มีโชค
มันก็สอง
ธุ
มีลาภ
ศูนย์เอ๊ะหนูพูดผิดตรงไหนหรือเปล่า
ฮะ
ไม่ผิดแล้ว เพราะว่ามันมีอยู่ตรงนี้ ถ้ามองเห็นอะไรก็อย่างนั้นเลย
จะนะมาเที่ยวหน้าน่าจะซื้อของมาฝากโอเคให้ร่ำร่ำรวยๆก่อนแล้วจะซื้อของมาฝากนะ
แล้วจะจับมือ
คือย่าย่าถูกหวยมาปุ๊บคือย่ามานี่เลยอะ
นะ ไหน อืม เนี่ย ย่าถูกหวยแล้วย่ากลับมานี่นะโอเค
กลับมาให้อาหาร
ไม่อีกสอง
นั่นโอ
หมา
ข้างดิอ
เคนะ เลียด้วย
ื
โอ
มอื้มคน
ย
ชีต
เชื่อ
พอพอเห็นพอเห็นแล้วก็วิ่งไปเนาะ
าย่ามาไม่รักพี่เลยอะ
กระโดดขึ้นได้เนี่ย
พอวิ่ง
ฮะ
กระโดด
เอออุ้มไปแล้วอุ้มไปแล้ว
ดีใจนะเป็นไง
บ่
กระโดดอุ้มแล้ว
อ่า เบอร์โทรอยู่ตรงนี้
ยุ่นยุ่
มันจะนิดใครมันจะมา
เด้อค่ะ ถ้ามาไม่ได้
เออกด
นั่นเลย
ก็ มาไม่ได้ก็สั่งได้นะคะ
กดกดเอานี่ให้ให้ย่าหน่อยลูกเดี๋ยว
นี่
กดอะไร
ถ้าถ้ามาไม่ได้เบอร์โทรสั่งมาก็ได้
กดเอ่อ เบอร์โทร
ถ้าโชคมีโชคมีลาภคือมาไม่ได้ก็ให้ป้าแต่แก้ให้ก็ได้
อืมโอเค
นะคะ คือมันไกลนะคะ
นะถ่ายถ่ายรูปหน่อย
สั่งสั่งมาทางอากาศ
อ่าถ่ายรูปหน่อยได้อ่าอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อืม
หนึ่งสองสาม
ได้แล้วไหมพ่อ
อืม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็ถ่ายเอาเบอร์ไว้ลูก
อืม
เอ้ยไออะไรนะเขาเรียกมือชุบอะไรนะ
เอ่อยูทูบเบอร์
มือซูเปอร์
อ่ายูทูบเบอร์แบบว่า YouTube บอกพ่อ
มือซุปเอ่อ ยูทูบเบอร์เอ่อแม่คำใส
ยูทูบเบอร์ ก็ช่อง
ช่องแม่
ป้า คำใสลานปู่ปาริจิต ถ้ามันไม่ขึ้นกด
ป้าคำใส่ลานปู่ปาริจิตแต่หนูจะพยายามจำ
จ้ะ จ้ะแล้วก็เข้าไปดูเลยลูก ก็เห็นนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะลูกเนาะ
อืม เฮ้ยอยากหยอกด้วยเหรอเราอ่ะ
อยากหยอก
นะ
จะมีโชคมีลาภไหมจับมือนะ
โอ้
อ่าก็เห็นทันทีเลยเนาะคือเอาเงินให้ใครจะไม่มีแบบนี้นะ
ย เหรอ เออสมพรปาก นะ
เนาะ
นะนะ นะ
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
แล้ว แล้ว ไอ้พอเพียงเห็นนี่ไอ้พอเพียงน้อยใจแล้ว
แชร์นะคะ
ได้พอเพียงไม่ชอบแต่แม่
แล้วพอเพียงมันมามากอดนะ มันเฉย
ติดตามให้แม่บ้างเด้อคือดูแล้วก็
นะฮะ กดติดตามให้
ครับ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 
ป้าคำใสลูก
ครับครับ
คุณครับคุณย่า
เพราะว่าดูโอ้ยติดใจ
จ้า
ติดใจ
แล้วคือหนูจะซิงค์
รวยแล้วก็อยากรวย
เยอะ
อันนี้
กว่าเก่า
เคยตอนนั้น ใหม่ๆที่กกอกใช่ไหมให้ลูกอะสั่ง ชาของมาริพี
ชาเมลิพีทเอ่อของรัชมี
แล้วก็ให้ลูก อืมของรัชนีแล้วก็ให้ลูกสั่งครีมให้
รัชนี เอาอยากจับมือ จ้าของลุงพล
ตอนนี้ ตอนนี้งดก่อน
นี่นี่บ้านลุงพลอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่เหรอ
จ้าเขาไปทำบุญยังไม่มา
อ๋อ อือ
ไปอยู่กับพระกับเจ้าไปนู่นไปนี่
โอเค เอ้า อ๋อบ้าน
บ้านยูทูบเบอร์ทั้งหมดต่อไป
ซูเปอร์ทั้งหมดใช่ไหมเนี่ย
จะเรียงเรียงกันไป
อ๋อ
ก็
ก็มองเห็นแต่ละ
ของ ป้าแตนแล้วก็ของไทยบ้านนอกเด้อก็ของ
ใช่ไหม เออไอ้ไทยบ้านนอกก็เห็น
หมวดฟื้นเด้ อ
ขี่รถไปแล้วก็ไปสุดแล้วมีตรงเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวกลับมาก็ได้
หมดขึ้น ปะแล้วไปร้อยเอ็ดเราไปยังไง
อ่ะร้อยเอ็ด
ออกถนนอืม
อาบอก
จะไปร้อยเอ็ด
เนี่ยหนู add ด้านในไม่ได้ทำได้แค่แบบด้านในด้านหน้าให้มันเป็นภาพเดียวกัน
คันเขี้ยว
ร้อยเอ็ดไปนี่ก็ได้เข้าวาลิตนี่เนาะไม่ไม่เอาวาลิต
คันเขี้ยว อืม
เอ่อไม่เอา
พังโคนแล้วก็วาลิตเข้าไป
เหรอ อ๋อ
ออกถนนเส้น อ่า เส้นสกลนั่นละ
รอเฮ
อ๋อ
เด้อ วันที่หนึ่งรอเฮ
ค่
เด้อจ้า
ออกถนนเส้นสก
ะ
ดเลย
ล
อืม โอเคทีนี่ไปแล้วไป
โอ้ รัก
โอ้ยสู ไปแล้ว จะจะไปโอ้ยมาใกล้กันยังไงเล่า
เอาอยากเหยาะดีใจได้นี่ดีใจลี
เออ
อาย่าคะรูปนี้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
จะไปร้อยเอ็ดไม่ใช่ เออได้ได้ลูกอย่างนั้นแหละ
แต่กล้องย่าสวยมากเลยค่ะ
เพราะว่า
เอ็กซ์ เอส หนูเริ่มสนใจ
อืมก็ของแพงลูกเอ้ย
หนูว่าจะซื้อต้นจิ๋ว
แต่ละ
ไปเลยเด้ออยู่ดีมีแหง
จะกลับแล้วจะกลับแล้วขอให้เขามีโชคมีลาภเด้อ
จะไปไป จ้าจะไปจะไปร้อยเอ็ดไปหา
ถ้ามีโชคมีลาภถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวพี่ซื้ออาหารเลี้ยง
ซื้อขนมเออ <laughs> ซื้อขนมมาให้กิน
เดี๋ยวพี่ซื้อขนมจากท็อปมาให้
ท้องแตกมาเนี่ยเนาะชิตา
<laughs> ชิตาเอ้ย
รอของแจกนะจิต้านะ
นี่ครับ
อืมรอก่อนชิ
โอ้เดี๋ยว
นะ
ต้า เยลลี่
ท้องแตกวันนี้ละโตนะ
แม่ไปเข้าห้องน้ำหน่อย
ไปแม่ไปส่ง
แล้วก็ไป
ไปแม่ไปส่ง ไป
ไปส่งนะ
อ่า
ไป
จ้า
นู่นไปส่งมันเด้อโอ้นู่นนู่นนู่น
โอเค
นู่น นู่นนู่นนู่นมายามาขึ้นไปไปโพ
บายบายนะชีต้าเยลลี
ไปไปส่งไป
ชิต้านู่น่นู่นชิต้า
ไปส่งไปนู่น
ชีต้าบายบาย
ไป
เยลลี่บายบาย
ไป นะไปแล้วนี่นู่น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 ไปแล้วไปแล้วไปส่ง
มันยัก
มาแม่มาส่ง โอ้ยมันจะขึ้นพอดีเปื้อนเบิด อืมอืมอืม
ที่พอรถข่อยมันอยากคาดมันอยากเบิดบ่ฮู้มันเป็นหยังมันอยากเข้าขะมันมันเหยียบ
อืม ไปเติมไปเติมไปให้เติมบ่ฮอดสี่ห้าร้อยดอก
เข้า ฮะ
เติมเบิดน้ำมันน่ะ
บ่
บ่ต้องเติมน้ำบ่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่ว่าไปเติมเติมน้ำมันเกียร์น้ำหวยน้ำมันขาดน้ำมัน อ่าพวงมาลัย
บ่
เออ
จักบาทถึงเงินพันพอบ่
ถามมันน่ะถามมัน ในห้อยวาง สี่ร้อย
อันลุงพันเราก็ว่าเอาเป็นหยังเกียร์เจ้าคือเข้ายากแต่ค่อยว่าเจ้าเหยียบจำจำค่อยเหยียบจำแล้วมันคือเข้ายาก
บ่ต้องมันมันมันสิเบิดเลยล่ะ
บ่
อืม น้ำมันน้ำมันขาด
มันแข็ง
ขาดมันบอก
ฮะ
ขาด
จะใครอะไรเหยียบ
ขาดแล้วทั้งทั้งนี้เขาจับน่ะ มันได้ไปเปลี่ยนนั่นแหละให้เขาเติมน้ำมันเติมน้ำมันขาดในแนวนี่
ไปเย็น ไปแล้วนะ
ไปกับเจ้าละ
ไปให้เขาอันเบิ้งให้
ได้เงิน
คำสายไปแล้วนะ
จะมันไปร้านใดรู้
จ้าจ้าพี่
ไป เจอกัน
จ้าโชคดีนะคะ
ถ้ามีเวลาจะมาหา
จ้าโชคดีแน่นอนค่ะ
มันอยากแข็งมันอยาก
จ้า
มันบ่ค่อยอ่อนมันเป็นอะไร มันอยากเข่ายากนะเข่าเกียร์นะ
เอาบัดแนวเงินบอกคืออ่อนแท้
บัดอัน
จ้ามีเวลาจะมาหาเด้อ
มันละอ่อนมันละอ่อนไปเบิดเลย
บอกพระพลด้วย
รถนี่ คน
บอกว่า
หัดนี่มันต้อง
คนชื่อสุนีมาหา
เกียร์มันต้องต้องคล่อง
พี่เขาอยู่ พี่เขาอยู่อังกฤษ
ต้องลื่น
อืม
แต่ว่าเบรกมันก็อยากให้แข็งแข็ง
ก็อันนี้ก็แข็งแล้ววะ
คาดก็อยากให้มันแข็งแข็ง เวลามันอ่อนเหยียบชั่ว
เออ แล้วเขาบอกว่าเขาตั้งใจมาเลย
มันยังเพราะว่าเขาเอาตีนเหยียบค่อยๆมันก็
เขาขึ้น
นั่นรถมันเน้นเด้คนใหม่มันจะเน้นนะ
ใจมาก
คนใหม่มันอยากเน้น เอามาฆ่าแม่งอยู่แล้วบัด คุณบอกไปส่งแขกก็บ่ไป
ไว้เห็นเจ้าอยู่ในเรือไป เห็นเจ้าอยู่นะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ยะเอ็ด เดี๋ยวเสียวป่าไปปล่อยก่อนนี่ เจ้าอันนี้